Who's Watching Oliver เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโอลิเวอร์หนุ่มต่างชาติสุดเนิร์ดที่อาศัยอยู่ในกรุงเทพมหานคร ด้านภาพลักษณ์ที่เรียบร้อย แว่นหนา ผมหวีเรียบทำให้เขาดูไม่น่าจะเป็นพิษเป็นภัยอะไร แต่พอตกกลางคืนปุ๊บ แล้วก็หิ้วพานางกลับมาที่บ้าน แล้วก็จัดการกับพวกเธอ หนังเริ่มเรื่องมาที่ในห้องพักของโอลิเวอร์ นักท่องเที่ยวหนุ่มคนหนึ่ง ที่กำลังนำของออกจากกระเป๋าเดินทางทรงวินเทจ และก็คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กอยู่ เขาก็เอาแต่เฝ้ามองดูนาฬิกา จนเมื่อถึงเวลาเขาก็ทำการเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมา และนั่นทำให้เราได้รู้ว่าเขากำลังรอคอยจะได้คุยกับแม่ของเขาอยู่ ในการพูดคุยครั้งนี้ แม่ก็ได้สอบถามชีวิตความเป็นอยู่ทั่วไป และก็ยังสอบถามว่าเขามีสาวๆบ้างหรือยัง ซึ่งเขาก็ตอบกลับไปว่าการใช้ชีวิตอยู่แบบนี้สบายมากกว่า แต่เรื่องผู้หญิงเขาก็ยังไม่มีเธอได้ถามเขาถึงความพร้อมของที่อยู่ เสื้อผ้าว่าเขาได้เตรียมไว้พร้อมหรือยัง โอลิเวอร์ก็ยืนยันกับแม่ว่าเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้ว แล้วการพูดคุยก็จบลง เช้าวันใหม่ หลังจากตื่นนอน โอลิเวอร์ก็เริ่มต้นทำภารกิจส่วนตัวของเขา แต่จู่ๆก็ดันมีแมวตัวหนึ่งได้แอบเข้ามานั่งอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนของเขา ก่อนที่เขาจะรีบแต่งตัว กินอาหารเช้า เตรียมพร้อมจะออกเดินทาง ไปพร้อมกับกล้องถ่ายรูปคู่ใจ โอลิเวอร์เดินเท้าผ่านชุมชนตลาดสด เพื่อจะไปลงเรือโดยสารที่คลองแสนแสบนั่นทำให้เราได้รู้ว่าโอลิเวอร์มาอาศัยอยู่ที่กทม เมื่อเขาลงเรือเป็นที่เรียบร้อย ก็ใช้เวลาไม่นานเขาก็มาถึงยังจุดหมายที่ต้องการ โอลิเวอร์เดินลอดผ่านอุโมงค์รถไฟเล็กๆ ที่ทะลุไปยังสวนสนุกขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง เขานั่งลงพักผ่อนอยู่ที่นั่น มองดูผู้คนที่มาท่องเที่ยวที่สวนสนุกแห่งนี้ เย็นวันนั้นเขาเดินทางมาที่บาร์เล็กๆแห่งหนึ่งในใจกลางเมืองหลวง และสายตาของเขาก็ไปสะดุดเข้ากับแคลร์สาวสวย เขาได้เข้าไปชมเธอว่าเธอเป็นผู้หญิงที่สวย เมื่อเขาพาแคลร์เข้ามาถึงห้อง เธอรู้สึกสงสัยว่ากระจกที่ติดอยู่ข้างฝาทำไมถึงเป็นรอยร้าว โอลิเวอร์ก็ไม่ตอบ แต่แต่บอกให้แคลร์ไปนั่งที่นั่ง แล้วเขาก็เปิดโน้ตบุ๊กขึ้นมา แคลร์เองเมื่อเห็นเขาเปิดคอมก็คิดว่าเขาจะเปิดเพลงให้ฟัง แต่กลับกลายเป็นว่าเขากลับโทรหาแม่ แคลร์เองก็เริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้เริ่มผิดปกติ แล้วสักพักเธอก็สลบไป เมื่อเธอตื่นขึ้นมาก็ได้รู้ว่าตัวเธอถูกมัดอยู่ เช้าวันต่อมาโอลิเวอร์ก็ไปที่สวนสนุกอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้เขาได้เจอกับโซเฟีย หญิงสาวแสนสวยที่เดินเข้ามานั่งกับเขา และก็ชวนเขาคุย ทั้งที่ทั้งสองคนไม่เคยรู้จักกัน โซเฟียเล่าถึงความฝันของเธอให้กับเขาฟัง แบบที่เขายังไม่ถาม แต่หลังจากที่ฟังจบ เขาก็คิดว่ามันเป็นเรื่องที่โซเฟียเนี่ยแต่งขึ้นมาเอง เขาก็เลยไม่สนใจเธอมากเท่าไหร่ และก็เดินหนีไป ทิ้งให้เธอนั่งอยู่ตรงนั้นตามลำพัง เมื่อเขากลับมาถึงห้อง โอลิเวอร์ก็ถอดชุดที่ใส่ออก ก่อนจะเริ่มคุยกับแม่ของเขาในช่วงเวลาเดิมของทุกวัน การคุยกันในครั้งนี้ใช้เวลาไม่มากนัก เวลาต่อมาโอลิเวอร์นั่งวาดภาพ โดยที่มีแมวที่เขาไล่ไปคราวก่อนนั่งอยู่ด้วย เขาก็เลยเล่าให้กับแมวตัวนั้นฟังว่า ภาพทั้งหมดที่เขาวาด มันคือเรื่องราวในวัยเด็กของเขา เวลาต่อมาโอลิเวอร์ก็มาที่เดิมอีกครั้งหนึ่ง และก็ได้เจอกับโซเฟียนั่งรอเขาอยู่แล้ว เขาก็เลยถามว่าฝันร้ายอีกแล้วเหรอ ซึ่งโซเฟียก็ตอบว่าใช่ เธอรู้สึกสับสนในเรื่องของความฝันของเธอ ซึ่งการที่เธอมานั่งอยู่ที่นี่ มันก็เปรียบเสมือนกับความสงบสุขของเธอ แต่เมื่อถึงเวลาโอลิเวอร์ก็ขอตัวกลับก่อนเช่นเดิม เมื่อกลับมาที่ห้อง หลังจากที่กินยาเรียบร้อย เขาก็เปิดโน้ตบุ๊กคุยกับแม่ แต่ก่อนที่แม่จะวางสาย โอลิเวอร์ก็ถามกับแม่ว่ามีความฝันบ้างไหม แต่คำถามนั้นกลับทำให้เธอรู้สึกโกรธ และก็ตัดสายทิ้งไป วันรุ่งขึ้น โอลิเวอร์แต่งตัวหล่อเป็นพิเศษ และเขาก็กลับไปที่เดิมอีกครั้งเพื่อเจอกับโซเฟีย วันนี้โซเฟียก็ให้กำไลข้อมือกับเขา ซึ่งโอลิเวอร์เองก็รู้สึกชอบสร้อยข้อมือนี้มาก ก่อนที่เขาจะชวนเธอไปเล่นเรือถีบในสระน้ำ เล่นเครื่องเล่นมากมายด้วยกัน และก็ยังถ่ายรูปคู่ราวกับเป็นคู่รัก ก่อนที่ทั้งสองคนจะแยกย้าย โอลิเวอร์ก็ได้บอกกับโซเฟียว่าพรุ่งนี้เราจะมาเจอกันอีก เมื่อกลับมาถึงห้อง โอลิเวอร์ก็มายืนอยู่หน้ากระจกที่แตกร้าวในห้องเขา เขาทำการซ้อมกับตัวเองที่หน้ากระจก สักพักเขาก็เปิดโน้ตบุ๊กเพื่อจะคุยกับแม่ เมื่อการพูดคุยจบลง คืนนั้นโอลิเวอร์ก็รีบไปที่บาร์เดิมอีกครั้งหนึ่ง แต่วันนี้เป้าหมายของเขาก็คือ เขาตกลงจะซื้อบริการกับสาวเอเชียคนหนึ่ง และก็พากลับมาที่ห้อง ตัดมาภายในห้อง สาวเอเชียคนนั้นถูกจับและก็มัดไว้กับโต๊ะพร้อมกับมีผ้าปิดปากไว้ ตัดมาที่สวนสนุกในวันต่อมา โอลิเวอร์ก็มานั่งอยู่กับโซเฟีย เขามีท่าทางที่ดูกลุ้มใจอย่างมาก จนเธอต้องถามเขาว่าเขาสบายดีไหม เธอก็เลยชวนเขามากินไอติม เพราะคิดว่าอาจจะช่วยเขารู้สึกดีขึ้นก็ได้ แต่ว่าเขาก็ไม่อยากกิน เขาทำได้เพียงแค่นั่งเงียบจนเธอน่ะเป็นกังวล ว่าเธอทำอะไรให้เขาเสียใจหรือเปล่า แต่เขาก็บอกว่าเธอน่ะไม่เคยทำเลย ก่อนที่ทั้งคู่จะเล่าเรื่องราวที่แสนเลวร้ายที่เจอมามากมาย เมื่อคุยจบ โอลิเวอร์ก็บอกกับโซเฟียว่า ถึงเวลาที่เขาจะต้องกลับแล้ว แต่โซเฟียก็อยากให้เขาน่ะอยู่ต่อ เขาก็เลยบอกกับเธอไปว่าพรุ่งนี้เราค่อยเจอกัน คืนนั้นโซเฟียก็แอบตามเขาโดยที่เขาไม่รู้ตัว เมื่อเขากลับมาถึงที่พัก โซเฟียก็ทำได้แต่แอบมองอยู่ด้านนอก ขณะที่เดินเข้ามาในห้อง แม่ก็ทักมาหาเขาพอดี โอลิเวอร์ก็เล่าให้กับแม่เขาฟังว่า เขาได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งเธอคนนั้นก็คือโซเฟีย เขารู้สึกหลงรักเธอ ถ้าโซเฟียรู้ว่าที่ผ่านมาโอลิเวอร์ทำอะไรบ้าง เธอจะรับได้ไหม ก่อนที่เธอจะสั่งให้เขาไปเอาตัวโซเฟียมา และก็จัดการเธอตอนนี้เลย ซึ่งโอลิเวอร์ก็ไม่สามารถขัดขืนคำสั่งของแม่ได้ ก็เลยรับปาก และก็รีบไปจากห้องทันที ด้านของโซเฟียที่กำลังแอบดูเขาอยู่ด้านนอก ก็ได้แอบสะกดรอยตามเข้าไป โดยที่เขาไม่รู้ตัว เขามาที่บาร์ร้านเดิม ซึ่งเขาต้องการจะชวนหญิงสาวคนไหนก็ได้ ให้ไปที่บ้านของเขา แล้วเขาก็ได้เจอกับเซซิเลีย หญิงสาวบริการที่กำลังนั่งดื่มกับชายต่างชาติอีกคนหนึ่ง โอลิเวอร์เดินไปหาเธอและก็ชวนเธอ ถ้าหากเธอไปกับเขาจะได้รับเงินก้อนหนึ่ง จนเธอยอมตกลง ทันทีที่โซเฟียเห็นเขาเดินออกมากับเซซิเลีย เธอก็แอบมองเขาอยู่ห่างๆและก็รู้สึกเสียใจอย่างมาก เมื่อเซซิเลียมาถึงห้องของเขา โอลิเวอร์ก็เปิดโน้ตบุ๊ก แล้วก็บังคับให้เซซิเลียเนี่ยคุยกับแม่เขา ระหว่างนั้นเซซิเลียก็คุยกับแม่อยู่ จู่ๆโอลิเวอร์เนี่ยก็เกิดอาการคลุ้มคลั่ง เขาหยิบมีดอิโต้ขึ้นมา และก็จัดการเซซิเลียทันที เหตุผลที่เขาคลุ้มคลั่งนั้นเพราะว่าเขายังไม่ได้กินยา แม่ที่เห็นลูกชายกำลังสติแตก ก็เลยพยายามจะร้องเพลงให้เขานั้นสงบลง และสุดท้ายเขาก็ได้ฆ่าเซซิเลีย วันต่อมาเมื่อโซเฟียมารอเจอเขาที่เดิม โอลิเวอร์ก็ตัดสินใจจะเล่าความจริงในด้านมืดของเขาให้กับเธอฟัง แล้วก็ได้บอกความรู้สึกในใจของเขา ว่าเขาหลงรักโซเฟียเข้าแล้ว แต่โซเฟียบอกว่าไม่ต้องเล่า เพราะว่าเธอน่ะเห็นเขาโยนศพคนลงไปในคลอง เธอรู้เรื่องราวทุกอย่างของเขา เธอรับได้ที่เขาเป็นอย่างนี้ รับได้กับการกระทำทุกอย่างของเขา เธอรู้สึกว่าการได้อยู่ใกล้เขา มันทำให้เธอมีความสุขมาก คืนนั้นที่สะพานแขวนในยามค่ำคืนที่สวยงาม โซเฟียก็ถามเขาว่าเขาจัดการคนไปกี่คนแล้ว โอลิเวอร์ก็บอกว่านับไม่ถ้วน เธอก็เลยถามต่อว่าเขารู้สึกยังไง เวลาได้ฆ่าคน เขาก็เลยตอบว่าไม่เคยรู้สึกชินกับมันเลยสักที โซเฟียเลยสารภาพความรู้สึกของเธอ ว่าผู้หญิงคนไหนก็ตามที่อยู่ใกล้เขา เธอจะรู้สึกไม่มีความสุข แล้วเธอก็ได้บอกรักเขาในคืนนั้น เมื่อเขากลับมาที่ห้องพัก แม่ก็พยายามจะ FaceTime มาหาเขาเหมือนเดิม แต่เขากลับปิดโน้ตบุ๊กนั้นลง และก็ไม่ติดต่อกับเธออีกเลยหลังจากนั้น เช้าวันใหม่ เขารู้สึกมีความสุขเป็นพิเศษ แล้วก็มาที่เดิมอีกครั้งเพื่อจะมาเจอกับโซเฟียคนรักของเขา แต่วันนี้เธอกลับไม่มาเจอเขาอย่างที่เคยเป็น เช้าวันต่อมา เขากลับมาหาโซเฟียอีกครั้ง แต่ก็ไม่เจอเธอเหมือนเดิม เขาเฝ้ารอเธออยู่อย่างโดดเดี่ยว วันแล้ววันเล่า ตั้งแต่มีโซเฟียเข้ามาในชีวิต กลับกลายเป็นตอนนี้เขาถูกทิ้งให้อยู่เพียงลำพัง นั่นทำให้เขารู้สึกเสียใจมาก เขากลับมานั่งร้องไห้อยู่ในห้องน้ำอย่างเจ็บปวด เขาตัดสินใจโทร FaceTime กลับไปหาแม่ ผ่านทางโน้ตบุ๊กเหมือนเดิม แม่ของเขาก็กดรับสาย ก่อนจะพูดว่าคนที่รักเขาจริงก็คือแม่ของเขา เขาก็เลยเริ่มออกไปหาผู้หญิงที่จะมา ซึ่งโอลิเวอร์นั้นก็จัดการไปหลายคน นับตั้งแต่นั้นมา จนมาวันหนึ่ง โซเฟียก็เข้ามาหาเขาในห้อง ที่เธอหายไปเพราะว่าเธอถูกทางบ้านเรียกตัวกลับ และก็คงจะกลับไปอย่างถาวร ชีวิตที่เธอไม่มีโอลิเวอร์ เธอขอตายซะดีกว่า ทั้งสองคนมองหน้ากัน และทั้งโอลิเวอร์กับโซเฟียก็พร้อมใจกันปิดโน้ตบุ๊กเครื่องนั้นลง โซเฟียกับโอลิเวอร์ ทั้งสองคนเลือกจะอยู่ด้วยกัน ยอมรับตัวตนของกันและกัน แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง และเพื่อนๆนะฮะมีความคิดเห็นยังไงกับหนังเรื่องนี้บ้าง ก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยสำหรับส่วนตัวผมเนี่ยผมว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ไม่ค่อยยาวมากเท่าไหร่ และพวกฉากโหดๆจะอยู่ในช่วงครึ่งแรกของหนัง ถึงผมจะบอกว่าหนังมันโหดโรคจิต แต่มันก็ไม่ค่อยจิตมากเท่าไหร่ แถมตัวหนังเนี่ยก็ยังดีด้วยนะฮะ สามารถดูได้เพลินๆเลย บางช่วงก็โหด บางช่วงก็หวิวหัวใจ ซึ่งบางคนถ้าหากดูหนังเรื่องนี้จบแล้ว อาจจะอยากตามรอยกองถ่ายหนังเรื่องนี้บ้างก็ไม่ยากครับ เพราะมันอยู่แถวกรุงเทพนั่นแหละ โดยเฉพาะ Dream World เนี่ยใช่เลย และสุดท้ายผมก็อยากจะบอกว่าความรักเนี่ยเป็นสิ่งที่สวยงามนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรักรูปแบบไหน ขอแค่รัก เพราะว่าคำนี้มันแทนความหมาย มันแทนการกระทำได้ทุกอย่าง และที่สำคัญนะครับหนังเรื่องนี้ก็แสดงให้เราเห็นแล้วว่า การที่เรายอมรับตัวตนของกันและกันได้ ไม่ว่าฝ่ายนั้นจะเป็นยังไง พอแค่เราเข้าใจกัน ยังไงซะ ความรักของเราก็ไม่มีวันแหลกสลายอย่างแน่นอนนะครับ และสุดท้ายนะฮะหนังเรื่องนี้ก็สามารถทำคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี ไปได้ ห้าจุดหนึ่ง คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่า Rotten Tomato เนี่ยได้ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย และอย่าลืมนะครับ ถ้าใครชอบกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไป สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ